ต้อลม ต้อเนื้อ โรคตาที่คนอายุน้อยก็เป็นได้ หากเป็นแล้วจะต้องรักษาอย่างไร มีวิธีใดที่จะหยุดไม่ให้ต้อลมกลายเป็นต้อเนื้อ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
ภาวะต้อลมและต้อเนื้อเกิดจากการที่เราโดนลมหรือโดนฝุ่นหรือสิ่งระคายเคืองรวมทั้งแสงสว่างจ้าๆมาเป็นระยะเวลานานระดับหนึ่งทำให้เกิดการเสื่อมของเยื่อตาขาวทำให้มีการหนาตัวขึ้นเมื่อยังมีอาการมากขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะลุกลามเข้าไปบริเวณกระจกตาดำมีลักษณะเป็นเนื้อๆเราก็จะเรียกภาวะนั้นว่าเป็นโรคต้อเนื้อนะครับคนไทยมากกว่า 70-80% เนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องของต้อลมหรือต้อเนื้อที่บริเวณดวงตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนต่างจังหวัดที่ทำงานอยู่กลางแจ้งนะครับหรือโดนลมโดนฝุ่นมาตลอดก็จะทำให้คนไทยเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเรื่องต้อลมหรือต้อเนื้อโดยที่บางคนอาจจะไม่ได้รู้ตัวมาก่อนเลยเพราะว่าอาจจะมีอาการแค่เคืองตานิดหน่อยตาแดงเป็นบางเวลาเพราะฉะนั้นการไปพบจักษุแพทย์ก็จะช่วยทำให้ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องว่าเป็นโรคต้อเนื้อหรือเป็นต้อลมหรือไม่และก็จะได้รับการรักษาแนะนำเพื่อปฏิบัติตัวให้เหมาะสมจะได้ลดความรุนแรงหรือการเป็นมากขึ้นของโรคต้อลมหรือต้อเนื้อได้ครับ
เส้นทางนี้เริ่มต้นที่ต้อลม
การรักษาโรคต้อลมและต้อเนื้อนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคต้อลมซึ่งเป็นโรคที่คนไทยกว่า 70-80% เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องนี้อยู่โดยทั่วไปโรคต้อลมเนี่ยมักจะได้รับการรักษาโดยการใช้ยาหยอดและก็หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นการรักษาที่ดีที่สุดก็คือการหลีกเลี่ยงสิ่งระคายเคืองที่จะทำให้โรคต้อลมนั้นมีการอักเสบหรือเป็นมากขึ้นก็คือทั้งลมฝุ่นแสงแดดควันหรือความร้อนนะครับ
หากเป็นต้อลมแล้วเราจะรักษายังไงครับ
หากมีอาการในระยะต้นอาจจะได้รับการดูแลตนเองโดยการหยอดน้ำตาเทียมก็จะช่วยทำให้อาการระคายเคืองของต้อลมนั้นดีขึ้นลดการอักเสบได้นะครับ
ถ้าเคืองบ่อยให้ไปปรึกษาหมอตา
หากต้อลมหรือต้อเนื้อนั้นมีการอักเสบหรือแดงบ่อยๆเคืองตาบ่อยๆแนะนำว่าไปพบจักษุแพทย์นะครับเพราะว่าคุณหมอจะมียาแก้เคืองที่เป็นยาหยอดตาให้เพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่หยอดน้ำตาเทียมแล้วไม่ดีขึ้นก็จะมียาหยอดแก้เคืองซึ่งสามารถจะช่วยลดอาการระคายเคืองลดอาการแดงของตัวต้อลมหรือต้อเนื้อได้
หลายกรณีอาจมีถึงขั้นลอกต้อ
แต่สำหรับคนที่เป็นโรคต้อเนื้อนะครับก็คือเยื่อบุตาที่มันมีการเสื่อมหรือหนาตัวลุกล้ำเข้าไปบริเวณตาดำในบางคนนะฮะจำเป็นที่จะต้องได้รับการลอกต้อเนื้อออกนะครับ
ถัดมาถ้าเป็นต้อเนื้อแล้วรักษายังไงครับ
วิธีการลอกต้อเนื้อก็มีหลายวิธีนะครับมีตั้งแต่การลอกต้อเนื้อธรรมดาจนถึงการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อซึ่งพยายามที่จะลดโอกาสการเกิดซ้ำของโรคต้อเนื้อได้แต่ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตามก็อาจจะยังมีโอกาสที่หลังจากลอกต้อเนื้อแล้วถ้าเรายังไป มีพฤติกรรมการใช้สายตาที่โดนลมฝุ่นแสงแดดเยอะๆก็อาจจะมีการเกิดซ้ำได้ส่วนจะเลือกใช้วิธีการรักษาแบบไหนหรือสมควรที่จะต้องได้รับการผ่าตัดลอกต้อเนื้อหรือยังก็แนะนำว่าให้ไปพบจักษุแพทย์นะครับจักษุแพทย์จะเป็นผู้ตรวจวินิจฉัยและให้คำแนะนำได้ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเมื่อใดที่เราต้องพบหมอตาแล้ว
โดยทั่วไปเราจะมีข้อบ่งชี้ในการลอกโรคต้อเนื้อก็คืออันที่หนึ่งคือถ้าโรคต้อเนื้อนั้นมีการอักเสบบ่อยๆแล้วก็หยอดยาแก้อักเสบหรือแก้เคืองแล้วไม่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของต้อเนื้อที่อาจจะจำเป็นต้องได้รับการลอกรักษาออกนะครับอันที่สองก็คือต้อเนื้อนั้นเนี่ยบุกเข้าไปกลางตาดำค่อนข้างเยอะนะครับอย่างน้อยสัก3หรือ4มิลลิเมตรขึ้นไปเพราะว่าจะมีโอกาสไปบังการมองเห็นได้อาจจะทำให้การมองเห็นแย่ลงเพราะฉะนั้นถ้าต้อเนื้อที่เข้าไปกลางตาดำค่อนข้างเยอะก็สมควรได้รับการลอกต้อเนื้อออกนะครับ
แต่ถ้าอาการรุนแรงขึ้นควรพบแพทย์เป็นประจำ
สำหรับคนที่เป็นต้อเนื้อนะครับก็คือเยื่อบุตาขาวมันเข้าไปในบริเวณตาดำนะครับโดยทั่วไปถ้าเข้าไปตั้งแต่2มิลขึ้นไปนะครับก็แนะนำว่าควรจะไปพบจักษุแพทย์แล้วก็ตรวจเป็นระยะนะครับอาจจะได้รับยาป้องกันการระคายเคืองนะครับหรือได้รับคำแนะนำเรื่องการผ่าตัดลอกต้อเนื้อเมื่อถึงเวลาที่จำเป็นได้ครับ
ป้องกันอย่างเข้าใจช่วยให้จัดการโรคภัยได้ถูกจุดก่อโรคนะครับ เชิญทุกท่านสมัครรับฟรีชัวร์ก่อนแชร์ Newsletter จดหมายข่าวรู้เท่าทัน ส่งถึงกล่องอีเมลของท่านทุกสัปดาห์ ติดตามได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ รู้ก่อนได้เปรียบ ไม่พลาดพลั้ง ไม่เสียโอกาส
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม